อ่ะยังไงก็ ไปถามเจ้าของเขาดูเนาะ เลิกเรียนก่อน อ่ะวันนี้นะครับเรามาต่อกันนะครับ กับเจ้าเวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบเก้าคันนี้นะครับ สปริงแต่งนะครับหกตัว เอาออกสามตัวนะครับเนื่องจากว่ามันแข็งเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่สปริงเดิมไปสามตัวนะครับ ทานเอาลูกปืนมายัง
ยังครับ
อ่ะนี่ไปกินนะ อ่ะพับด้วยนะครับ ใส่สปริงแต่งนะครับ
ฮะ
เออเลย
เอออยู่ใน
เดี๋ยวนี้นะครับนิยมกันมากนะครับนี่
ว่าไปขึ้นบ้านใหม่อยู่
บังโคลนท้ายนะครับของรถยนต์นะครับเอามาแปลงใส่นะครับมอไซค์นะครับ เนื่องจากว่า กันฝุ่น กันโคลนนะครับ แต่งแบบนี้นะครับสไตล์ทัวริง สไตล์อินโดนะครับ สปริงสีทองนะครับเป็นสปริงแต่ง ตัวสีดำนะครับก็เป็นสปริงเดิมนะครับ อ่ะกบเลยช่าง
เบื่อครับ
วันนั้นกูหมดไปสองซอง <laughs> เอามาอีก กูซื้อใหม่ถามว่ามีไหมไม่มีพี่
มาออกมา อ่ะตาล
อย่างที่มาเนี่ย ไปเยี่ยมคนที่ปรึกษา
อ่ะตาลตาลเปิดกุญแจให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวเด้อ ตาลหมุนล้อให้หน่อย หนึ่งอ่ะ สอง สาม สี่ เดี๋ยวหยุดหมุนก่อนตาล อ่ะโอเคลองดู ปิดข้างล่างหรือยัง โอเค ออกนิดนึง เอาล็อกก่อน พอ อู้ห่างเยอะเลย
ยังเยอะครับพอแต่เครื่องดัง
ห่างเยอะเลยอ่ะ ตามตั้งหน่อย โอ้ อ่ะตาตาดูเลยตาดูเร็ว อ้าวไปเทสรอบหนึ่ง อ่านี่เลยนะครับ สปริงนะครับเอาออกสามตัวหนึ่งสองสามนะครับ เป็นสปริงแต่งนะครับเพราะว่าใส่มาหกตัว นะครับผมก็เลยให้น้องเอาสปริงเดิมมาสามตัวเอาสปริงแต่งออกสามตัวนะครับก็พอดีนะครับ ไม่ไม่ไม่แข็งมากไม่อ่อนไปไม่อ่อนไปไม่แข็งมากนะครับพอดีพอดีนะครับ นี่พอแต่สปริงตัวนี้ หกตัวนะครับมันแข็งนะครับลูกปืนกดคลัตช์ก็เอาไม่อยู่นะครับ แตกหมดนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกปืนคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์แล้วก็สปริง เดินใส่เพิ่มไปสามตัวนะครับ อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ อ่ะตามใส่ถุงให้น้อง